สายสะโพกโยกย้าย
ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ลูกยิงยอดเยี่ยมของ Ronaldo ในสีเสื้อ juventus อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับสิบไหลจากซ้ายจ่ายเข้าในไปถึงพี่โดโชว์ถอยหลังปล่อยพลังโบลิ่งแบทบอลแทนออกซ้ายไหลหายเข้าเสาความเก๋ายังเหมือนเดิมดูฮะบอลเข้าเท้ายิงยาวขึ้นหน้าโกพุ่งท่างดงามแต่แกดันห้ามไม่ทันครับ อันดับเก้าบอลเข้าเท้าเหมือนได้สาวเข้าตักบรรเลงเพลงรักใครดักก็ว่าวเตรียมเข้าตีเมืองชำเลืองนิดหน่อยก่อนสอยตามธรรมชาติดูอีกรอบไม่ชอบก็กดข้ามครับรับบอลมาพาตะลุยไม่คุยให้เสียเวลาสับขาพอหอมปากแล้วก็ยิงถากเข้าไปเลย อันดับแปดนั่งแจ๊ดออกสายโยนย้ายเข้ากระบาลทะยานมงตรงตัวโกมือรั่วเข้าง่ายๆตายนิ่มๆแค่หัวทิ่มบอลแม่บางอ่อนก็อิ่มใจ ภาพช้าครับโยนแม่นแล่นข้ามแม่น้ำหัวจามดังขวานนายทวารตกใจมือไม้อ่อนเปรี้ยพร้อมร้องไอ้เฮียซนเลยสัตว์ อันดับเจ็ดข้างหน้าไม่โล่งโจทย์ร่างโย่งยืนอยู่สองแต่ของพี่เขาแรงยิงแม่งดอยง่ายบอลหายเสียบเสาสองได้แต่มองตาปริบๆครับมาไวไปไวดูอีกทีครับจะยืนกี่คนพร้อมชนทุกฝ่ายตะข่ายเป็นพยานเหตุการณ์มันเกิดไวใครมองไม่ทันขอให้ท่านกรอกกลับไปอีกที อันดับหกวกมาขวาวิสัยทัศน์ดีกว่าลุงตู่จู่ๆก็โยนเข้ากรอบของชอบพี่โดโผล่ตัวมาโขกหัวโยกไปทีลูกนี้โคตรงามดูภาพช้า วี เอ อาร์ ไม่ต้องครับเด็กเก้าเก้าโยนยาวแม่นยำถลำตัวลอยสอยอย่างเท่โกเซมาปัดไอสัตว์มือแตก อันดับห้าเปิดบอลถลาลมเลี้ยวปลิวตกกดโขกรังแคกระจายแต่ข่ายกระเพื่อมเพื่อนๆเลื่อมใสเฮ้ยมึงโดดยังไงโคตรสูงเลยเผยเคล็ดลับมาทีดูอีกทีครับโดดเยี่ยงจิงโจ้โผอย่างราชสีห์ไม่มีใครขวางทางสะดวกพวกสกัดว่าวบอลเข้าสบายอันดับสี่ต่อได้เลยครับ อันดับสี่ยังอยู่กับลูกมงนะตรงมาจากบ้านบอลทะยานข้ามอำเภอไปเจอ ซี อาร์ เซเว่น เพ่นหนีมามงย้อยลงมุดคานายทวารกาดตกเจอโคกไปดอกดูครับโยนย้วยรูปกล้วยน้ำว้าถลาโคตรสูงมุ่งเข้ามามงส่งบอลนอนเปลเช็ดแค่สวยงาม อันดับสามตากล้องเมาเนื้อหาบอลไม่เจอเผลอเข้าอีกทีจออยู่ที่ปากถ้ำทำอะไรไม่ทันป้องกันไม่ไหวนึกว่ารุ่นใหญ่ธรรมดาโหดสัตว์นี่หว่าก็ไม่บอกกูดูครับตัดบอลได้หายนะมาเยือนคนเถื่อนเสือกบุกดับทุกตำแหน่งแต่แม่งก็ยังฝ่ามาได้ อันดับสองอายุในบัตร สามสิบห้า แต่ว่าร่างกาย สิบเจ็ด วิ่งอย่างเจ็ตติดบูทไม่พูดไม่จาขาสั่นพับพับพับกองหลังก็เริ่มมองหาจอบเพราะหอบเริ่มจะแดกยิงแหวกแบบเหนือชั้นโกล้มตัวไม่ทันเฉยเลยดูครับดังเล่นกับเด็กอนุบาลพยานเห็นกับตาให้การตำรวจว่าเขามาคนเดียวเลี้ยวเข้าบ้านแล้วก็จัดการขืนใจ อันดับหนึ่งมาถึงซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงออกแขวงคณะยาวเข้ารามอินทราพุ่งมาลาดพร้าวโกยืนหาวไปหน่อยหนึ่งบอลแม่งบึงเข้าไปเลยดูครับกี่ปีผ่านไปยิงกระจายเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความเก๋าไม่รู้ว่าเขาจะเลิกเมื่อไหร่แต่ขอให้รู้ไว้ว่านี่เป็นตำนานแน่ขอบคุณคลิปต้นฉบับ Genius Production และ Succeed Go และนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับและกลับมาพบกับขอบสนาม TOP สิบ ได้ใหม่ตอนหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้ะ
จัดสามชาให้ยาวๆ สิ้นทางห่างเหินเครียดจริงหน้าเงินแท้แท้ขอบคุณนะผมเงินนาที่เป็นของแน่ อกเป็นแพ้รักแพ้กราบกาย ไปเด่น